เอาละครับผมวันนี้พูดถึงเรื่อง Sui กันนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครไปในครั้งก่อนจำได้ไหมครับที่ผมพูดนะฮะให้สมัคร Sui นะฮะจำได้ไหม หรือว่าผมพูดผมไม่ได้พูดวะ ไอ้เหี้ยทำหลายอย่างเกินจนผมงง อันนี้คือ Sui นะผม name service นะครับหรือ Sui Identity นะครับผมซึ่งแน่นอนไอ้เลขหลักๆนะ1 1 1 1 1อะไรพวกนี้นะแม่งไม่มีแล้วนะฮะตัดทิ้งไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเต็มไปแล้วแต่คุณสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นมีภาษีเพิ่มได้นะครับเพิ่ม x เข้าไปครับเสร็จ ใช่ฮะแค่นี้เองจบฮะนี่คือหลักการในการทำบางอย่างนะครับผมให้ตรงกับความต้องการ x y z นะครับผมเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถที่จะ เพิ่มได้นะฮะ เห็นไหมครับ x y z จริงแล้วเนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะฮะสำหรับใครนะครับผมที่อยากรู้ว่า Sui NFT คืออะไรนะครับผมมันก็คือตัว domain name นะครับผมที่เอาไว้ใช้นะฮะอุ้ยสวยจังเลยชอบฉันจะได้ billion ฉันจะได้ billion ท่องไว้ครับผมกูจะได้ billion กูจะได้ billion นะฮะเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับผมอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงใน Tilly นะครับ confirm airdrop แล้วนะครับผมว่าคุณสามารถที่จะได้รับ airdrop นะครับผม how to bridge to Arbitrum นะครับผมก็คือแน่นอนนะครับในการใช้ Tilly Hold นะครับผม ในการ bridge นะครับคุณก็จะมีโอกาสได้ลุ้นรับนะครับผม Arbitrum นะครับผมใน airdrop นะครับผมซึ่งวิธีการในการได้รับนะครับผมเข้า Discord เพื่อ join feedback airdrop นะครับผม enter campaign เพื่อจะมี NFT นะครับผมแน่นอน follow ใน Alpha อันนี้ก็เป็นต่างหากว่ากันไปนะฮะ แคมเปญ Arbitrum ในการ bridge นะครับผมคุณก็จะมีโอกาสลุ้นรับนะครับผมไปเข้ากาซีนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมลุ้นนะฮะ ประมาณนี้คร่าวๆแหละผมคิดว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะจริงๆแล้วมันก็มี get NFT หลายส่วนนะครับผมซึ่งคุณสามารถเก็บ NFT ตัวหนึ่งได้ Accord ตัวหนึ่งได้นะครับผมซึ่งมีโอกาสนะครับผมในการ bridge นะฮะหลายส่วนมากนะครับผมคือมันเยอะมากนะครับผมในการ bridge เกอร์นะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นในการได้รับนะครับผมแต่ตอนนี้แม่งมีคนมินได้แค่7ไอเชี่ยบางอย่างขนาดนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยวผมมาพูดถึงไอตัว Tilly นะครับผม ในคลิปต่อๆไปก็ว่ากันไปนะฮะ ซึ่งจริงแล้วในการลุ้นรับนะครับผมก็มีอีกหลาย ๆ ตัวนะครับผมที่มีโอกาสลุ้นรับเพราะว่าคุณอาจจะได้ up small burst นะครับผมซึ่งก็อยู่ในส่วนนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นการ ลุ้นรับ NFT นะครับผมโดยตรงนะครับผมจาก Odyssey นู่นนี่นั่นนะครับก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวนี้ผมมาพูดต่างหากนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาตอน Sui Name กันนะครับ Sui Name นะครับผมคือ Sui Network นะครับผมที่คุณสามารถเข้าถึงได้นะครับผมซึ่งอยู่ในตัว Sui Network แน่นอนนะฮะแล้วก็เป็น UI Front นะครับผมที่คุณสามารถที่จะเอาเข้าไปร่วมนะครับผมซึ่ง <coughs> Identity นะครับคุณก็เลือกโดเมนของคุณนะครับที่คุณต้องการหรือ DNS ที่คุณต้องการนะครับผม เช่นผมเลือก Ananmoney ไปนะครับคือประเด็นก็คือมันเลือกตัวใหญ่ไม่ได้นะครับผมซึ่งผมเอาไปแล้วนะฮะ Ananmoney นะฮะ แล้วผมก็เลือกไป 5 ปีด้วยนะครับผมแกไม่มีทางเลือก Ananmoney ของฉันได้แล้วเข้าใจไหม ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งคุณก็ต้องมีprivilege Sui ก่อนนะครับผมในการ register คุณสามารถ register มากสุดได้ 5 ปีนะฮะ แล้วก็กด register ไปนะครับผมใน transaction ที่เกิดขึ้นต้อง transaction 2 รอบนะครับผม ไอ้เหี้ยเอ้ย จำรหัสตัวเองไม่ได้แก โอเคมาละ อันนี้ก็เป็นmove call นะครับผมซึ่งกดแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเหรียญเราสามารถ approve ขอเหรียญได้นะครับผมจาก Sui นะ ใครที่ยังไม่เคยเริ่มทำ Sui เลยนะครับผมก็สามารถที่จะไป เดี๋ยวรอบหนึ่งนะ ไป ลุ้นรับได้นะครับผมตอนนี้ผมเปิดมาหลายอันอยู่นะครับผมแล้วก็ต้องการนะฮะในช่วงเวลาต่อไปแล้วก็จะมีโอกาสลุ้นรับนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลุ้นรับเปิดไปสิบ20 อันก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญฟรีนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมมันอาจจะไม่ได้เชียร์อะไรเลยสักอย่างนะครับผมอันนี้ก็ชัดเจนอย่างหนึ่งนะฮะคุณสามารถที่จะเลือก Sui Suit นะครับผมหรือก็คือ Entos ได้นะครับเลือกได้หมดเลยนะแล้วแต่คุณนะฮะสบายๆนะครับผมแน่นอนนี่คือเหรียญ Sui ของผมนะที่เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผมกะโหลกกะลามาเฮามากนะครับแต่ก็จริงๆเขาถือว่าดีนะครับผมเพราะผมใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับสนุกมากครับ <laughs> อ๋อ แน่นอนสำหรับใครที่อยากจะได้ Sui นะครับผมกดเลือก Sui ไปนะฮะแล้วคุณก็เลือก extension นะครับผม Sui extension แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับซึ่งแน่นอน Sui extension ก็อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วคุณก็ต้องดูให้ดีนะครับผมวิธีการในการเลือกนะครับก็ดูการันตีให้ดีเครื่องมือซอฟต์แวร์ให้ดีนะครับผมว่าไอ้ Sui นี้มันมีความเกี่ยวข้องกับอะไรเรานำเสนอโดย Bitkub Lab เท่านั้นนะครับผมเจ้าอื่นไม่ใช่นะครับแน่นอนนะครับวิธีการก็ลงธรรมดาทั่วไปครับผมสมัครธรรมดาทั่วไปเลยนะซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ Sui Wallet นะครับผมวิธีการลงทะเบียนนะครับนู่นนี่นั่นของผมนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับ Sui นะจริงๆแล้วมี quest อีกเยอะนะโอเคอะไรก็พูด Sui แล้วทำแม่งให้หมดไปหมดหมดไปนะฮะ Sui Wallet นะครับผมมันมีแอปพลิเคชันนะครับผม NFT ซึ่งเอาจริง NFT ผมมีเพียบเลยนะฮะ <laughs> คุณสามารถดูแอปได้นะครับผมซึ่งแอป capy เป็นเกมนะเอาจริงแล้วนะครับ capy เนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกหงุดหงิดใจมากนะฮะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ได้นะฮะโคตรเซ็งเลยวะแม่งเลย อันนี้ครับอันนี้คืออันแรกนะครับผม Sui Wallet Demo Sui นะครับผมก็เคลียร์ธรรมดาทั่วไปครับแล้วก็กด Approve ธรรมดาทั่วไปเลยครับผมจบแล้วครับผมแค่นั้นเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ามัน success แล้วล่ะมันเคลียร์แล้วเราสามารถส่งได้นะครับผมก็จบแล้วนะครับอันนี้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจริงๆแล้วคุณเข้าลิงก์ก็ได้นะฮะไม่ต้องเข้าลิงก์ผมก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ต่อมานะฮะแอปพลิเคชันจริงๆมันมีหลายตัวนะมันมี4ตัวหลัก Playground นะครับผมแล้วก็มี Active Connection นะครับผมที่เกิดขึ้นนะก็สามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับผมพยายามใช้ทุกตัวนะอ๋อนี่ไงครับ PR ตัวนี้ไง เดี๋ยวนะใช่มาวะ ผมจำไม่ได้ Wallet Link Connect ไปเรียบร้อยเย่ สำรวจ capy กูอยากได้ capy สักตัวหนึ่งทำไมกูได้ยากจัง เมื่อคุณเห็น capy แล้วคุณจะรู้สึกว่าเชี่ยน่าอยากได้จังเลยแต่แม่งต้องซื้อ ใช้ไม่ได้เลยนะประเด็น เวรจริงๆซึ่งคุณจะเห็นนะครับผมว่าการตั้งราคาของ Sui นั้นเป็นอะไรที่บัดซบบ้าบอคอแตกกะหล่ำปีมากนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะเราจะพยายามหาตัวที่ถูกๆนะครับผมซึ่งเราก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีนะฮะ แม่งเลยกูมาพูดอะไรเนี่ยตังค์ไม่พอ เยี่ยม กะโหลกกะลามาเฮาจริงเลยป่ะสิมึงตั้งราคาถูกๆหน่อยก็ได้ไง แน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่าตังคุณไม่พอนะฮะใช่ครับคุณก็รู้ว่าตังคุณไม่พอนะฮะคุณก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับผมแล้วก็คุณก็ไปขอได้เพิ่มนะครับผมแน่นอนฮะ คุณจะรู้ว่าเฮ้ยตังกูไม่พอว่ะแล้วกูทำไงต่อดีเนี่ยชีวิต คุณก็สามารถไปดูใน Discord ได้นะครับผมซึ่ง Sui ก็สามารถขอ Discord ขอเหรียญได้นะฮะ จริงๆตอนนี้ขอได้ป่าวะคือผมทำตอนที่มันผมได้เหรียญประมาณ 50,000 อ่ะ คือได้เหรียญประมาณ 50,000 ดอลลาร์อ่ะแล้วผมก็ทำไปเรื่อยเปื่อยนะผมจนวันหนึ่งแม่งปรับนะครับผมแล้วผมก็เฮ้ยโอ้ยมึงหยิบชิบหายเลยว่ะ พอไม่มีเหรียญเยอะๆแล้วแม่งเซ็งเอาจริงเซ็งจริงนะผมเวลาเราใช้เหรียญแล้วเราไม่มีเหรียญให้เราใช้อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหงุดหงิดเลยอ่ะผมเพิ่งจะทำไอ้ตัวไซไปได้นะครับเมื่อหลายวันก่อนคือมันแปลกอย่างหนึ่งนะเวลาผมอัดคลิปนะแม่งขอเหรียญไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยพอทำเองแม่งขอ <laughs> เนี่ยคนเราแม่งเป็นอย่างเงี้ย พอเราจะทำอะไรจริงจังแม่งทำไม่ได้เดี๋ยวนะขอหา Sui ก่อน Sui อยู่ไหนเนี่ย แม่งเอ้ยร้อยอันหาไม่เจออีกชีวิตโคตรบัดซบจริงๆเลยอันนี้ไง Sui เจอแล้วโอเคครับคือคุณสามารถที่จะไปขอนะครับผมเหรียญจากเขาได้นะฮะจริงๆแล้วขออย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องนึงที่หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยการขอเป็นเรื่องที่คุณสามารถทำได้ใช่ไหมใช่ครับมันทำได้ครับผมแล้วก็คุณก็สามารถที่จะขอได้เยอะนะครับผมขึ้นนะฮะ แล้วแต่เหตุและปัจจัยนะครับผม ซึ่งแน่นอนสำหรับผมขอนะครับผมนะฮะ Sui Test Object นะครับเหรียญ Sui จะส่งไปหาคุณแล้วไม่ต้องกังวลไป และ Sui ก็จะมาหาเรานะครับผมเห็นไหม 0.05 เฉียน้อยผายเลยสุดเลยนึกว่าจะน่าจะ5แล้วกูจะซื้อ capy ยังไง กูจะซื้อ capy ยังไง มึงบอกกูซิกูจะซื้อ capy ยังไงแล้วกูจะเล่นยังไง เว้ยเลย แน่นอนนะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปหา item ได้นะครับผมแต่ก็แน่นอน แม่งยากนะช่องนี้เป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกยุ่งยากชีวิตจิตใจของคุณมากนะฮะผมว่าคุณ action ทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะฮะคุณจะเข้ามาดูได้แค่อย่างเดียวนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วนะครับผมมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงเลยนะครับผมก็อยากจะปล่อยวางให้ปล่อยวางไปนะฮะอย่าไปเครียดอะไรมากมายนะเพราะผมก็รู้ว่าคุณคงจะไม่ได้รับหาอะไรจากตัวนี้นะ อันนี้ผมก็พูดให้ฟังเฉยๆนะครับผมบางทีก็ถือว่าเป็นการระบายเล็กๆนิดๆนะฮะรู้สึกจิตใจนิดหน่อยแม่งไม่ได้อะไรแหละ แล้วก็ต่อมา God Beef นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะ คนเล่นเราจะน่าจะเล่นไม่ได้นะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะเล่นได้ป่าวะผมเข้าใจว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะฮะแต่เดี๋ยวดูก่อนHow to play เล่นยังไงนะ anybody โอเค โอเค ดูเหมือนง่ายนะครับผมซึ่งเราก็สามารถเลือก new bit ได้ใช้ player just at this ไม่รู้ว่ะเล่นไงวะ Site currency ใช้สุย 0.01 ใช่ก็ไปเลย5จัด5ไหนดูดิ เรื่องไงวะ เคลียร์เบ็ด อ๋อเลือก1อันนี้อย่างต่ำ2โอเค แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ Hello copy address copy link อ๋อเราค้นหาได้นี่นะ แล้วไงต่อ กูต้องมาทำอะไรเนี่ย You edit notification bit อ๋อ address มันยังไม่มี address ของเราเหรอ ช่างแม่งเหอะอันนี้ผมไม่แน่ใจเว้ย อันนี้ไม่แน่ใจก็คือไม่แน่ใจนะ ช่างมันฮะอันไหนที่ผมเล่นไม่ได้ผมก็จะไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาหาอีกทีนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Entos นะครับผม2048นะซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้าเล่นนะฮะ คือจริงๆแล้วมันก็ง่ายจริงนะครับผมแต่มัน ต้องบอกว่ามันค่อนข้างมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมสำหรับการที่คุณจะลุ้นรับนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหน่อยในการที่ใช้สมองนะครับผม ฮ่าตลกจัง ทุกการ move call นะจะขึ้นมานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วใช้ Anthos Support ดีกว่านะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ผมรู้สึกสนุกนะครับผมแล้วใครที่อยากลองมาลองได้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยแต่คุณเชื่อมต่อทีนึงคุณก็ต้องไอ้นี่ทีนะครับผม โคตรสุดอะขอบอก แต่ Anthos มันจะเล่นได้เลยนะครับมันจะไม่ค่อยยุ่งยากขนาดนี้นะฮะ มีแอปพูบทุกครั้งในการใช้งาน แก๊สแม่งขึ้นพุ่งอะเอาจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม ซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงนะปกตินะครับอันนี้ปกติเลย ขวา เจ Submit Leaderboard กด Submit ไปนะฮะ รู้สึกสบายใจนะครับ ถึงแม้เราจะ ก็ submit ไว้หน่อยก็ดีนะ เพราะว่ามันจะได้เป็น open source นะครับผมให้เรารู้ว่า เอ้ย เรา achieve verify แล้วนะ on chain แล้วนะเว้ย คือกูเก่งนะเว้ยประมาณนั้นนะครับผมจริงๆแล้วไม่ใช่นะ leaderboard แม่งปาไปนะฮะสกอร์แม่งขึ้นขนาดนี้มึงบ้าไปแล้วนะครับ ใช้ Anthos นะครับในการเล่นมันจะง่ายกว่านะครับผม โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ โอเคต่อนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับผม อันไหนที่มันไม่ผ่านจริงๆ หรือไม่รู้จริงผมก็ต้องบอกผมไม่รู้นะครับผม เพราะว่าบางทีมันเราตามช้าไปนิดนึงนะครับบางทีบางตัวเราตามไม่ทันนะครับมันก็เลยแบบขึ้นช้านะครับ อันนี้ก็ connect ปกตินะครับผมใช้ Sui Wallet ปกติเลย แล้วก็ ลงขายได้นะนี่ลงขายได้เลยนะครับ ก็ไม่ค่อยยากอะไรนะ แต่ราคาขายแม่งเหี้ยมากนะครับผมราคาขายแม่งแบบ เหี้ยราคาขายมึงโหดอะไรมากเลยอ่ะมึงบ้าไปแล้วอ่ะ ก็จะมีแบบราคาขายที่สูงๆอยู่นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ฮะ explore กันได้นะครับผมดูว่าราคาไหนที่น่าสนใจนะราคาไหนที่ส้นตีนก็ไม่ต้องซื้อ แต่ส่วนใหญ่เป็น auction น่ะมันเป็นประมูลนะครับผมซึ่งผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะ เราสามารถลงขายได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ประมาณนี้คร่าวๆครับผมรวมๆแล้วนะครับคุณน่าจะได้รับประโยชน์นะครับผมกลับไม่ได้รับประโยชน์บางส่วนกลับไปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากติดตามกันแล้ว subscribe นะครับผมพยายามใช้บ่อยๆนะครับผมใช้วันละครั้งก็ได้นะครับผมมีโอกาสได้รับ Sui นะผมเข้ากระเป๋าคุณแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ